ดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิววิธีเดินทางเข้าเมืองจากสนามบินอินชอนด้วยรถบัสค่ะ จากรับกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะอยู่ที่ชั้น1ใช่ไหมคะ ให้เดินออกมาที่ประตูทางออกที่ 8 ค่ะ ออกมาแล้วนะคะ จะเจอตู้ซื้อตั๋วอัตโนมัติอยู่ทางซ้ายมือค่ะ ก็ทำการซื้อตั๋วที่ตู้นี้ได้เลยนะคะ ไม่มั่นใจนะคะว่าปลายทางของเราเนี่ยจะลงที่ไหนใช่ไหมคะ ยังไม่ชัวร์ก็จะมีตู้นะคะที่ขายตั๋วที่มีพนักงานอยู่ข้างในค่ะ เราก็ไปถามกับพนักงานตรงนั้น แล้วก็ซื้อตั๋วกับพนักงานตรงนั้นได้เลยนะคะ อยู่ข้างๆกันค่ะ ได้ตั๋วมาแล้วนะคะ ก็มารอตามเกตแล้วก็เวลาที่บอกในตั๋วได้เลยนะคะ ส่วนราคาค่าตั๋วเนี่ยก็แล้วแต่ปลายทางที่เราจะลงนะคะบัสนะคะก็จะออกตามเวลาเป๊ะๆเลยนะคะ ก็ให้เรามารอก่อนเวลานิดนึงนะคะ ข้างในรถเนี่ยก็สะดวกมากเลยแล้วที่เราชอบขึ้นรถบัสก็คือว่ามันไม่ต้องลากกระเป๋าขึ้นลงเอง แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนสายเองด้วยนะคะ ก็สะดวกนั่งไปถึงปลายทางได้เลย ข้างในก็ที่นั่งกว้างขวางค่ะ มี Wi-Fi และที่สำคัญคือเราสามารถเลือกที่นั่งเองได้ด้วยนะคะ